อืมอันนี้คือกลับมารับบทร้ายอีกครั้งหนึ่ง
กลับมารับบทร้ายแบบดราม่ามากๆค่ะเรื่องนี้
ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาครับ
ยุ้ยชอบชอบบทแล้วก็ดีใจตั้งแต่พี่ถาติดต่อไปพี่ถาโทรไปคุยด้วยแล้วแบบ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธเลยอะคือแบบอยากเล่นมากแล้วก็อยากจะได้ถ่ายทำสักทีแล้วตอนที่ถ่ายทำเนี่ยยุ้ยมีความรู้สึกว่ายุ้ยรักตัวละครของเจ้านางนนทยูมากรักแล้วก็สงสารอินมากๆคืออินตั้งแต่อ่านบทแล้วอ่านบทก็ร้องไห้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนที่ถ่ายเนี่ยอยากให้ละครได้ออกเร็วๆอยากให้หลายๆคนได้ชมเร็วๆยุ้ยเชื่อว่าทุกคนจะต้องมีความสุขกับละครเรื่องนี้ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้พี่ยุ้ย เครียดมันมีผลกระทบ
ไม่อยากให้ยุ้ยเครียดเพราะว่าเราเคยปรึกษาคุณหมออะไรอย่างเงี้ยยุ้ยรับแต่ละครเครียดมาตลอดคือตลอดระยะ ข้างหนัก อารมณ์โดยตรงเลยคุณหมอบอกอันดับแรกเลยต้องพักผ่อนเยอะๆเอ่อเหมือนร่างกายเราอะยุ้ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าตัวเองจะแบบไม่แข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะยุ้ยก็แข็งแรงมาตลอดแต่พอได้ไปตรวจสุขภาพหรือพอได้ไปเตรียมตัววางแผนที่จะมีน้องเนี่ยถึงได้รู้ว่าเอ้ย
คือสวิงเหรอครับ
ไข่ของเราแบบด้วยด้วยสภาพร่างกายของเราที่อาจจะทำงานหนักนอนน้อยเครียดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีผลต่อการผลิตไข่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยวางแผนกันแล้วตั้งถ้าเราต้องมีน้องจริงๆอาจจะต้องพักงานที่เรารักซึ่งยุ้ยเจ็บปวดนะยุ้ยคือแบบเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังแบบคิดถึงละครเพราะว่า ยี่สิบ ปีที่ยุ้ยทำงานมามันคือครึ่งชีวิตของยุ้ยเลยกับการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าวันนี้เราก็ต้องวางแผน แล้วเดี๋ยวถ้ามี ยังไงก็เรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้โล่งหรือยังครับ
ฮะ
โล่งหรือยัง
โล่งแล้วตอนนี้โล่งก็คือ เที่ยวกันอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้ก็อยากจะพาตัวเองไปพักผ่อนไปให้สบายๆแล้วเดี๋ยวตั้งหลักที่จะดูเรื่องน้องอีกที
แต่ไม่ได้เป็นเป็นทริปที่ปั๊มน้องใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็คุณหมออยากให้ผ่อนคลายก่อนเพราะยุ้ยเพิ่งปิดกล้องไปแค่เดือนเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยอยากทำให้ตัวเองแบบเออผ่อนคลายมีความสุขสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
อันนี้อันนี้พี่ยุ้ยก็คือเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็น ตั้งใจจะเออ
ตั้งใจจริงๆตั้งใจจะธรรมชาติแต่ส่วนหนึ่งด้วยอายุที่ยุ้ยเยอะแล้วยุ้ยก็ต้องปรึกษาคุณหมอด้วยเพราะว่าถ้าจะมีสักทีก็อยากจะให้ดีเลยให้แข็งแรงเลยไม่ต้องมามีปัญหาตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอมี choice ให้ไหมว่าต้องเลือกยังไงบ้างฝากไข่ฉีดเข้าหรือว่าอะไรยังไง
จริงๆคุณหมอแล้วแต่เรายุ้ยเองยุ้ยก็จะ ถ้าสมมติว่าธรรมชาติไม่ได้ก็คงต้องใช้วิธีวิทยาศาสตร์
ตอนนี้เราให้เวลาตัวเองเท่าไหร่คะกับวิธีทาง
อืม
วางแผนไว้
ตอนนี้เริ่มเริ่ม
ธรรมชาติ
ยังไงบ้าง
วางแผนแล้วค่ะเริ่มเริ่มได้คุยกับคุณหมอบ้างแล้วแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และในโดยส่วนตัวแล้วในจิตใจเรามันผ่อนคลายตามที่เราอยากเป็นอย่างนั้นมั้ย
ตั้งใจไหมพี่
จริงๆอะยุ้ยผ่อนคลายมาตลอดยุ้ยจะเครียดเฉพาะเวลาที่เล่นละครแล้วยุ้ยต้องร้องไห้อย่างละครที่เห็นเนี่ยยุ้ยร้องไห้ทุกวันวันยี่สิบสามสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ชีวิตในในในชีวิตจริงอะคือเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เวลาที่ยุ้ยทำงานยุ้ยเป็นคนค่อนข้างจริงจังแล้วคนที่มีความสุขจะต้องมาร้องไห้วันหนึ่งยี่สิบสามสิบซีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงต้องใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆพี่ยุ้ยกลัวไหมพอคนตั้งใจจะมีลูกแล้วมันจะไม่ค่อยจะแบบว่า success ถ้าตั้งมั่นจริง
กลัว ก็กลัว ว่าก็ก็พยายามจะไม่กลัวแล้วก็พยายามจะผ่อนคลายแล้วก็ใช้ทุกอย่างทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์
อ๋อไสยศาสตร์
<laughs> เขาเรียกว่า
สายสารมู
ขอสายมู
สายมูสายมู
ที่ไหนว่าดีก็จะไปใช่ไหม
ใช่ก็คืออธิษฐานดีกว่าเรียกว่าอธิษฐานทุกที่ที่เราไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิษฐานทุกวันที่เราแบบที่เราระลึกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้อยากได้แฝดเลยไหมครับหรือว่าเป็นชายหญิงหรือว่ายังไงดี
จริงๆถ้าสมมุติว่าได้ปรึกษาคุณหมอแล้วตั้งใจว่าจะเอาแฝดค่ะ
เอ่อทีเดียวเลยเนาะ
ใช่ทีเดียวเลย
เออ
อยากอยากจะมีนะคะตอนนี้คนเดียวได้ก็บุญแล้วเนี่ย
เป็นแบบไหน เป็นแบบไหนครับที่เราวางไว้กับพี่ทันคือแบบชายหญิงหรือแบบว่าเราชายชาย
ตอนนี้คุยกันว่าอะไรก็ได้หมดเลย
ๆอืม
ขอให้ขอให้มีก่อน
ขอให้มา
ขอให้มาก่อน
ใช่ขอให้มาก่อนอะไรเงี้ย
เริ่มเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
ไม่รู้สึกอยากได้เป็นแฝด
ยุ้ยอายุเยอะแล้วเนาะต้องบอกว่ายุ้ยก็ไม่อยากท้องบ่อยๆและใจอยากจะมีลูก สองถึงสาม คนเป็นความตั้งใจอยู่แล้วแต่ตอนนี้พอได้รู้สภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้ามีคนเดียวก็ถือว่าเป็นบุญสำหรับเราแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าได้ปรึกษาคุณหมอก็อยากจะได้แฝดไปเลยจะได้ท้องทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืมแสดงว่า
จะได้คุ้ม
ไม่
เราก็
เลยเนาะ
เหนื่อย
เราก็มีความเป็นแม่เต็มตัวแล้วตอนนี้
อยากอยากเป็น
เออ
อยากเป็นแล้วก็อยากมี
เออ
ดูคลิปเด็กๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ดูทุกวัน
อ่า
ดูทุกวันแล้วก็
เริ่มศึกษา
เออแล้วก็อยากได้ใช่แอบดูลูกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกวัน
แต่ว่าถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นแฝดเราสามารถเหนื่อยได้
ยินดีค่ะแล้วก็คนช่วยเลี้ยงเยอะที่บ้านครอบครัวทุกคนอยากมีกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออในในส่วนสุขภาพสามีล่ะเป็นยังไงบ้าง
พี่ธันแข็งแรงตัวเขาว่าแข็งแรงใช่
เออฟิตฟิตรอแล้วใช่ไหม
เขาก็เขาก็แข็งแรงอยู่แล้วมันขึ้นอยู่กับตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวยุ้ยด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ย
มัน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 กดดันมันลึกๆแล้วว่า
ก็พยายามจะสบายๆถึงได้บอกว่ายุ้ยต้องใช้ไสยศาสตร์ในการสายมูนั่นแหละยุ้ยก็อธิษฐานอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีแววว่าปีนี้ไหมคะพี่ยุ้ย
ค่ะ ฮะ
ปีนี้มีแววไหม
ตั้งใจจะปีนี้เลยไหม
ถ้ามีจะดีใจมาก <laughs> ก็จริงๆพร้อมแล้วเลยใช่ค่ะ
อย่างอย่างอธิษฐานนี่เรามีได้ศึกษาไหมว่าที่ไหนเขาไปขอแล้วได้หรือว่า
ทุกที่ที่ไปทำบุญทุกที่ที่ไปทำบุญก็จะขอหมดหรือแม้แต่ที่บ้านที่บ้านก็ขอทุกวันสวดมนต์ขอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอธิษฐานนึกได้ก็ก็ขออะไรอย่างเงี้
ก็คือสวดมนต์ขอทุกวัน
อ่าแล้วมีการเช็คดวงด้วยมั้ย
ย เช็คเหมือนกัน
โอ้โห ครบองค์
บอกแล้วว่า สายมูก็จะถามตลอดอะไรเงี้ยบางทีไปถามพระพระท่านก็บอกว่าไปถามหมอไม่ได้ถามพระอะไรเงี้ยต้องไปถามหมออะไรเงี้ย
แล้วอย่างเราไปเช็คดวงเขาว่ายังไงบ้าง
ก็จะเช็คว่ายุ้ยจะมีไหมอะยุ้ยจะมีลูกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกว่าก็ต้องถามหมอต้องถามสามีอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะขำๆ
อย่างปีนั้นปีนี้ปีนั้นปีนี้ต้องแบบเสริมเรื่องนี้เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็บอกมา
เอ่อไม่ไม่มีต้องเสริมเรื่องอะไรมีแต่ว่าก็ทำบุญแล้วให้เราตั้งจิตอธิษฐาน
ไม่มีแบบว่าปีนี้เรามีลูกจะดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับคุณ
ไม่มีไม่มี
ที่เราที่เราไปดู
ยังไม่มีคือยุ้ยสำหรับยุ้ยนะยุ้ยคิดว่าถ้ามีถ้ามีก็ดีใช่ยังไงก็ต้องดี
มีปี ปีเนี้ยต้อง
ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว
จะพูดอยู่เสมอใช่ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายหรือไม่ว่าจะมีปีไหนต้องดี
อันนี้มีกำหนดระยะเวลาไหมว่าจะสักกี่เดือนเหมือนพักยาพักงานวงการบันเทิง
ยุ้ยขอปีนี้ขอปีนี้เต็มเต็มใช่
ทั้งปีเลย
ก็คือครึ่งปีหลังเขาบอก
ใช่ค่ะเนี่ยเริ่มจากปิดกล้องเรื่องนี้เป็นต้นไปยุ้ยตั้งตั้งหลักเลยว่าจะให้เวลากับเขาเต็มที่อะไรว่าเราพยายามเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ส่วนงานอื่นงานไลฟ์ขายของเรายังทำอยู่ไหมหรือว่า
ยังอยู่บ้านอันนั้นเราไลฟ์หน้าห้องนอนก็เลยแบบสบายวันละสามชั่วโมง
อ๋อพอไลฟ์เสร็จห้องนอน
ใช่อาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ยุ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าน้องแบบไม่ได้มาแบบธรรมชาติจริงๆเราวางไว้ไหมครับว่าเราจะพึ่งแบบวิธีวิทยาศาสตร์ตอนไหนช่วงไหนอะไรอย่างเงี้ย
สักเดือนไหน
จริงๆ จริงๆเนี่ยค่ะนัดนัดคุยกับคุณหมอแล้ว
อ๋อก็ก็ทำเลยทำควบคู่กันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
นัดคุยกับคุณหมอไปด้วยใช่ ค่ะค่ะก็จะให้คุณหมอตรวจสุขภาพว่าถ้ายุ้ยมีด้วยตัวเองเนี่ยมันจะสามารถไหม
อ๋อ
เพราะว่าด้วยอายุเยอะยุ้ยที่มันแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเสี่ยงจริงๆก็คงจะต้องพึ่งวิทยาศาสตร์
อะไร fast track เร็วที่สุดก็เอานั้น
ถูกต้อง อะไรที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุดจริงๆแล้วพี่ธันอยากให้ยุ้ยทำกลัวกลัวว่าเราจะแบบจะเจ็บตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอยุ้ยมาคุยว่ายุ้ยก็จะอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงถ้ามีเองก็กลัวว่าลูกจะไม่แข็งแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จริงๆเรามีในใจไหมว่าถ้ามันต้องเลือกได้อยากเลือกเพศไหนครับผม
ยุ้ยอยากได้ผู้หญิง
อ่าน
ใช่พี่ธันตอนแรกอยากได้ผู้ชายตอนนี้อยากได้ผู้หญิงแล้ว
อ่า
แล้วตอนนี้ก็เลยมาคุยกันว่าอะไรก็ได้
แต่ถ้าได้แฝดหญิงชายเราก็
ได้หมดเลย
happy
ดีใจมากจะดีใจมากค่ะ
แต่แต่ว่าหมอมีโอกาสจะมาถ้าจะต้องมีทำแฝดแล้วก็ฝังไปอย่างเงี้ยสำหรับ
คุณหมอบอกว่าไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวถ้าถ้ายุ้ยทำใจให้สบายเดี๋ยวเขาจะมาเองอะไรอย่างเงี้ย
โอเคนะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะได้ค่ะ
อ่ะพี่ยุ้ยอินเสิร์ตจ้า